มาดูวิธีถลองไข่แมงมันกันนะเจ้า อันนี้ก็เป็นวิถีไทยบ้านเนาะ แนวอยู่แนวกินนะเจ้า แมงมันที่เราขุดมาตะกี้เราก็มาล้างน้ำให้ก่อนนะเจ้า ตรงนี้ก็เป็นลำน้ำแม่สูนเนาะ ช่วงฤดูน้ำหลากน้ำเยอะขนาดนะเจ้า พอหน้าแล้งก็ประมาณนี้นะเจ้า น้ำมาเยอะเนาะ จริงๆน้ำมันก็ไหลอยู่ตลอดนะเจ้า เปิ้นก็กั้นเอาเข้าสวนนะเจ้า น้ำมันก็เลยไหลมาน้อยเนาะ ทำสวนกันหลายเจ้านะเจ้า น้ำตรงนี้ก็ไหลไปถึงปุ้นน่ะเขื่อนแม่งัดนั่นนะเจ้า อันนี้เป็นห้องลำน้ำแม่สูนเนาะ ลำน้ำไอ้ลักเหมือนกันนะเจ้า ใจทำเกษตรกรนะเจ้า เกษตรกรรมเนาะ นะคะ วิธีถลองไข่แมงมันนะเจ้า หรือว่าล้างไข่แมงมันก็เอาน้ำใส่ถังแล้วก็เอาคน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 เนาะ ขี้ดินนะเจ้า หรือว่าล้างไข่แมงมันมันก็ตกตะกอนนะเจ้า พอเหนือน้ำขึ้นมามันก็จะมีแต่ไข่แมงมันกับแม่แยบนะเจ้า อ่า ผ้ามุ้งเฮานี่ก็ต้องสองชั้นนะเจ้า อันแม่แยบมันจะรอดนะเจ้า แยบมันตัวน้อยนะ ไข่แยบเนาะ มันจะเหลือแต่ไข่เต้งนะเจ้า ถ้าเปิ้นจะแยกขายนะเจ้า ถ้าจะขายไข่เต้งไข่แยบเปิ้นจะเอาตะกร้าไว้ตังบนนะเจ้า เฮาก็จะเทใส่ อ่า ตังบนตะกร้าก็จะเป็นไข่เต้ง ตังลุ่มเป็นไข่แยบ เปิ้นจะขายเป็นสองราคานะเจ้า แมงมันมีราคาที่สูงมากๆนะเจ้า แต่ที่บ้านบ่ได้ขายนะเจ้า ขุดเอาไว้กินกันบ่ได้นะเจ้า ก็นี่ครอบครัวเดียวกันเนาะ ลุงก็ไปหาตั้งแต่ปีที่แล้ว เหมือนที่อันบอกนะเจ้า วิธีหาแมงมันก็คือ เฮาไปดูตอนแม่เปิ้นออกนะเจ้า เฮาก็หมายหลุมไว้นะเจ้า ฤดูกาลขุดไข่แมงมันในช่วงกุมภามีนาเฮาก็มาขุดนะเจ้า แต่ถ้าเฮาบ่ขุดในช่วงพฤษภาฝนแรกของปีนะเจ้า อ่า แมงมันนะหรือลูกแมงมันก็จะเป็นแม่เพอนะเจ้า หรือแม่เป้งเปิ้นก็บินออกหลุมนะคะ อ่า ตัวสีทองทองนะเจ้า ตัวแม่นะ แมงมันตัวเมียตัวตัวใหญ่นะเจ้า แมงมันตัวผู้จะตัวน้อย เป็นห้องแมงมันคาเนาะ แมงมันคานี่บ่นิยมเอามาคั่วกินนะเจ้า มันบ่ค่อยมันนะเจ้า จะกินแมงมันตัวเมียนะเจ้า แต่บ่ต้องกลัวว่ามันจะสูญพันธุ์นะเจ้า เพราะว่านางพญาอยู่ในดินนะเจ้า ที่ออกมาสู่ไอ้โลกภายนอกคือลูกแมงมันนะเจ้า ไข่แมงมันก็เช่นกันนะเจ้า คือลูกของเปิ้นนะเจ้า และตัวน้อยๆแม่แยบเนี่ยก็คือมดงานนะเจ้า อ่า แมงมันมันจะมีนางพญาอยู่ในโพรงนะเจ้า อันนั้นก็คือผลิตไข่อย่างเดียว เหมือนปวกนั่นแหละเจ้า คล้ายๆกันเนาะ อ่า ถ้าแบบไอ้ลูกนางพญาก็คือออกสู่โลกภายนอกก็ ก็คือช่วงฝนแรกของปีนะเจ้า มันออกมาผสมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันสังเกตแมงมันตัวผู้เนาะ มาตอมเสาไฟฟ้านะ อันเก็บทุกปีเลยนะเจ้า ถ้าอันบ่เก็บน่ะ วันพรุ่งเมื่อเช้านี่มันจะเต็มพื้นเลยนะเจ้า คือตายเลยอะ คือแบบไปไหนเลยนะเจ้า บ่ได้บินไปไหนหรือบ่ได้กัดปีกเหมือนปวกนะเจ้า ก็คือ อ่า แห้งตายอยู่ตรงนั้นนะคะ อาจจะออกมาผสมพันธุ์หรือเปล่า หรือว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรนะ เออ ช่างมันเถอะ <laughs> เรียกไม่ถูกนะคะ <laughs> วงจรของสัตว์นะคะ เออ ประมาณนั้นแหละ เออ <laughs> อันนี้ก็เนี่ยอยู่ในกินในบ้านนะเจ้า อันนี้อันก็มาพามาดูวิธีถลองไข่แมงมันหรือว่าล้างไข่แมงมันนะ ล้างเสร็จเรียบร้อยอันก็จะปิ๊กบ้านนะเจ้า อันนี้ก็ตั้งใจมาถ่ายคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆให้ชมกันเนาะ เพราะว่าหาดูยากนะเจ้า มันแตกต่างจากมดแดงนะ มดแดงนี่หาดูได้ทั่วไปนะ แมงมันนี่กว่าจะเจอกันแต่ละหลุมหรือจะขุดกันนี่ก็เป็นวันๆนะเจ้า ถ้าตากล้องบ่มีความอดทนก็บ่ได้คลิปนะเจ้า <laughs> ไผถ่ายมีหลายๆคลิปเนี่ยข้าพเจ้าก็ขอคารวะนะเจ้า เนี่ยค่ะ อันถ่ายมาสองสามคลิปนี่อันก็อยู่เป็นวันๆเลยนะเจ้า ตัวดำปิ๊ดปีนะเจ้า วันนี้โชคดีก็คืออันตามมาทีหลังแล้วบ่ได้ตากแดดนะเจ้า อันนี้ก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็วันนี้ก็อ่าฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกๆการติดตามนะเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า เดี๋ยวอันจะปิ๊กบ้านแล้วเด้อ สวัสดีเจ้า
บ้านนี้ <laughs> บ้านมี เอ๊ะ ข้าวโพดจันนะคนละจำอะ บ้านนี้มีอยู่
กึ่งกิโล กึ่ง